รถแบบนี้ที่ไทยมีบ่คะ
โอ้บ่มี plug-in hybrid ที่ไทยรถทรงนี้นะบ่มีอิสาเ
อืม อื ม
ซื้อให้หนู
อาไตคอยไปเลยไปไม่ใช่เอาใจคอยไปนะเอาไตคอยไปเนี่ย
พี่ขาขอไตหน่อยค่ะ
เอาไปทำอะไรจ๊ะ
เอาไปซื้อรถ
โอ้ยเจ้ามากๆแท้แล้ว
สบายด
สบายดี
สบายดีทุกคน
ี
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน Channel
อุ้ย
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผู้บ่าวไทยคนดังน้องเป็นไผ่หน้าตัวเป็นๆเลยเนี่ย
โอ้ยสุดแดงพอใส่แล้วเนี่ย
สุดแดงค่ะ
ใส่ไปแล้วเมื่อวานนี้
เอาทำไมวันนี้ไม่ใส่คะพี่
เสื้อมันเหม็น
ว้าย
<laughs> ใส่มาหลายมือแล้วเฮ็ดเบียกที่ดีแหละ
อ่า โดยหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ
อ่า สบายดีข่อยซื้อเจเด้อก็ชื่อจริงมันก็สะกดยากนะเอาเป็นว่าชื่อเจแล้วกันชื่อเจพิธีกรเป็นเจเอ็นจัสเป็นพิธีกรหลักๆเกี่ยวกับงานช้าง Classic Car Revival แล้วก็งาน Nexter Track Day
มื้อนี้ก็สิให้อ้ายเพิ่นพาเบิ่งรถทางฝั่งลาวเนาะคือน้องเองนี่ก็บ่ฮู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องรถเนาะสิให้อ้ายนี่พาน้องเลาะเบิ่งในจักหน่อยหนึงได้บ่อ้าย
โดย อ่ะย่างไปโลดปะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เลยงาน Motor Fair สองพันยี่สิบห้า เนาะ ตอนนี้เห็นแม่นเฮาพากันอยู่ที่ภาคซันเนาะ ซึ่งงานของเพิ่นนี่จัดอยู่ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยเนาะ
ต้องถามว่าน้องพุทธสอนมักรถอันอย่างรถจิ๊บรถเก๋งหรือว่าเป็นรถเอ่อรถทั่วๆไป
มักรถงาม
มักรถงามมัก
แต่ว่าเหมาะกับไส้บ้านน้องนี่น้องคิดว่าบ้านน้องอันดินแดงหลายน่ะน่าจะเป็นสไตล์แบบ
เอส ยู วี ป่ะ
ได้ได้เออเออ
อ่ะ ถ้าไปเบิ่ง เอส ยู วี ป่ะเดี๋ยวค่อยพาไปโชคดี อี วี Center ก่อนบางที่นะก็อาจจะมีทั้งอ่าเป็นรถหรูเนี่ยรถหรูนี่คอยว่าน่าจะบ่เหมาะเพราะว่าถ้าเป็นรถหรูเนี่ยโอ้ขับไปในช่วงล่างจะพังแน่นอน
ค่ะ
<laughs> แม่นก็ล่ะ
ขี่ในเมืองได้อยู่เนาะ
ขี่ในเมืองได้อยู่แต่ถ้าเอาเอาไปขี่ฝั่งไทยโอ้อันนี้ก็เหมาะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นรถหรูก็สิเป็นฝั่งนี้เลยนี่
อ่า ฮอตแล้วเนาะโชคดี อี วี Center อู้
นี่เลย
อยู่นี่เพิ่นมีรถหลายแบบเลยอะ
นี่
ສະບາຍດີ ຕົວນີ້ຈະເປັນລົດອ່າ Hybrid Plug-in ເນາະ ກໍ ຄືຈະສາມາດແລ່ນດ້ວຍໄຟຟ້າໄດ້ ໜຶ່ງຮ້ອຍຫ້າສິບ ກິໂລແມັດ ແລະກໍສາມາດໃສ່ນ້ຳມັນໄດ້ເນາະ
อ่า อืม
ໂດຍ
ก็เป็นสองสองระบบ
ຕົວນີ້ ແມ່ນເປັນສອງລະບົບ ໂດຍ
อ่าชาร์จไฟก็ได้แล้วก็วิ่งด้วยน้ำมันล้วนก็ได้
ແມ່ນ ໂດຍ
บ่ต้องกลัวว่าแบตแบตสิหมดน้ำมันสิหมด
ແມ່ນ
ช่วงนี้มีมีโปรโมชั่นอย่างบ่
ຖ້າວ່າອອກລົດຄັນນີ້ເຮົາຈະແຖມຄຳໃຫ້ໜຶ່ງບາດເນາະເຈົ້າ
ทองคำหนึ่งบาท
ແມ່ນ
คุณผู้ชมแถมทองคำด้วย
ແມ່ນ
โอ้ตายแล้ว
ແຕ່ວ່າຕ້ອງຈອງຢູ່ໃນຊ່ວງນີ້ເທົ່ານັ້ນເນາະ ໃນໄລຍະ
ก็คือแปดถึงสิบหกมื้อที่แปดถึงมื้อที่สิบหกกุมภาเท่านั้นโอ้สบาย
ແປດຫາ ສິບຫົກ ໂດຍ ແມ່ນ ແລ້ວ ແມ່ນ
รถแบบนี้ที่ไทยมีบ่คะ
โอ้บ่มี
บ่มีเหรอคะ
ບໍ່ມີ ບໍ່ ອື ມ
บ่บ่มี plug-in hybrid ที่ไทยรถทรงนี้นะบ่มีอิสา
ອືມ
โอ
อยา
้
ຊ່ວງນີ້
กอยากมีเพราะว่าข่อยอะชอบในรถเรื่องเทคโนโลยีเนาะเกี่ยวกับพวก
ค่ะ
ໂດຍ
plug-in hybrid รถเครื่องเทอร์โบจังซี่
อืม
ประเทศไทยมีแต่ดีเซล
โอ้
จังซี่เท่านั้น
ອື ມ
มามาซื้ออยู่ลาวขับเลย
โอ้ย
<chuckles>
มาซื้ออยู่ลาวให้น้องขับเลย
ຊື້ໃຫ້ນ້ອງແດ່ຈັກຄັນບໍ່ <chuckles>
ต้องหาคนอยู่ด้วยอะรถคันเดียวมันใหญ่ไป
เอ๊ะ
ອືມ
เอ๊ะ
ข่อยสิให้ให้ผู้สาวว่าออกตังค่ารถให้แล้วข่อยสิเอาไอโฟน
ອືມ ໄດ້ <chuckles> ລາວບໍ່ໄດ້ຍິນເນາະ
เออแค่นั้น ว่าแค่ไม่ไม่ได้ยินอ่ะว่าไงนะก็
ບໍ່ໄດ້ຍິນ
เป็นยังไงคะพี่
ก็พอดีบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวให้
อ่
ໂດຍ
ได้ส่วนลดดีๆเลย
า
ອືມ
ถึกๆเลยเพราะว่าน้องสิเอาไปเฮ็ดเวียกจริงๆ
โอ
จังซาน
ອືມ <chuckles>
้
จังซานเป็นจังซานแค่นั้นเอง
โอ้อ่ะอ่ะ
ໂດຍ <chuckles>
แล้วถามแน่บัดนี้ราคาเดเริ่มเท่านี้เท่าไหร่
ສຳລັບຕົວນີ້ລາຄາ ສາມແ สิบหกพันหกร้อย ໂດລາເຈົ້າ
ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณล้านกว่าบาท เออ
แม่น
ล้านกว่าบาทก่อน
แม่น ຖືກໆ ເຂົ້າມາເບິ່ງທາງໃນໄດ້ເລີຍ ເດີ້ ໂດຍ
เฮ้ย บ้าบอโห นี่มัน
ເປັນຊົງ ສະປອດ
คล้ายๆกับพวก Cadillac Escalade เลยนะ
ອືມ
โอ้ตายละ
ถูกไหมคะ ถ้าเทียบกับอยู่ไทยนี่
โอ้โห ถูก
ຖືກແຮງ
ถูกเกินไป
ຖືກແຮງ
ห้างกว่าบาท
ราคา
ดูดูทรงนี่ เจ้าดูทรงแล้วดูเจ้าดูเบาะ โอ้โห เออว่ะไป
หรูเนาะ ข้างในหรูเลยอะ
งานที่เจ้าไปใช้นี่แล้วใช้งานแบบนี้นะช่วงล่างสูงๆ แล้วก็ยางใหญ่ๆเนี่ยนะ
โดยอ้าย
มันเวลาเจ้าวิ่งต่างจังหวัดเนาะมันก็ใช้งานง่าย เพราะว่าบ่ต้องกลัวยางแตกบ่ต้องกลัวแม็กแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้ดีสำหรับบ้านเจ้าเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเจ้าอ่าซอหากับรถพวกที่รถลุยได้เนี่ยจังซี่เลย
ค่ะ
แล้วก็เป็น plug-in นะดี เพราะเผื่อบางทีเจ้าวิ่งระหว่างทางเนาะมันมีเฮ็ดเฮ็ดทางบางอะไรจังซี่นะก็จะได้แบบเออเตรียมน้ำมันไว้เตรียมไฟฟ้าไปใช้บ้าง แต่แล้วแต่การวางแผนถ้าเจ้าอยู่ในเมืองหาที่ชาร์จง่ายถ้าถ้ารถเป็นรถไฟฟ้า
อืม
ໂດຍ
แถมบัตรชาร์จด้วยใช่ไหม
ບັດຊາດເຮົາຈະ ເຮົາຈະບໍ່ມີໃຫ້ ແຕ່ວ່າຈະເປັນສ່ວນລົດແທນເນາະ
ส่วนรถ charger โอ้โห
ສ່ວນລົດ ແທນ ໂດຍ
เอาละเนี่ยโปรโมชั่นหลายๆนี่แค่เบื้องต้นนะของโชคดี
สุดยอดเลย
อี วี Center นะ
อืม
ໂດຍແມ່ນແລ້ວ
แล้วบ่ได้มีแค่บ่ได้มีแค่รถที่เป็นไฮบริดก็สิมีรถเป็นพลังงานไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์มีที่เป็นน้ำมันด้วย
อือฮึ
แต่ว่ามื้อนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็จะได้เอ่อดูเกี่ยวกับ
โดย ฮักโลกเนาะ
อ่าฮักโลก
ຮັກໂລກ
ฮักฮักคอยบ่
บ่บอก
มันต้องแสดงที่ความรู้สึก
แล้วอ้ายได้ฮักน้องบ่ มาตอบหนูก่อน
เขินมัวเขินอาย
แม่นบ่
เขินอายตอบไม่ได้หรอกตรงเนี้ย
เออ ถ้าอ้ายฮักน้อง น้องสิให้อ้ายซื้อรถให้น้องเลยเนี่ย
ถ้า ถ้าแต่ถ้าเจ้าฮักพี่นะ เจ้าเดินเจ้าย่างไปบูธต่อไปก่อน เดี๋ยวค่อยค่อยสิบอกไปเรื่อยๆว่าค่อยฮักเจ้าบอก
นั่น ผู้บ่าวไทยหยอดเก่งๆนะพี่น้องเอ้ย แล้วคันนี้เดี๋ยวหนูอยากฮู้ราคา
อู้นี่
คืองามแท้
หน้าตาอย่างนี้
เบนลี่แดนมังกรเนาะ
เบนลี่แดงมังกรแม่นแม่นเพราะว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์เนาะ
แม่น ແລ້ວ ເປັນ ແມ່ນໆ ຈະເປັນລົດແບບ ອ່າ ເຂົາເອີ້ນວ່າ Luxury High End ຂອງທາງຈີນເລີຍ
จริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าไอ้ใช้วิธีเปรียบเทียบได้เนาะ
ແມ່ນ
ค่ะ
อ่าทรงเนี้ยถ้าเป็นเนี้ยเบนลี่ก็ได้เบนลี่สิเป็นอ่าพวกอิตาลี
โดย
แต่ถ้าไอ้เบนลี่เยอรมันอิตาลีแต่ถ้าทรงเนี้ยจะเป็นแอสตันมาติน
ໂດຍ ອ
อ๋อ
ก็จะคล้ายๆ
າ
ดี บี Vanquish เนี่ยพวกเนี้ย
ອືຮຶ
เนี่ยหน้าหน้ามันจะคล้ายๆถ้าเปรียบเทียบเนาะ
โดย
เออแต่ก็ได้นะเป็นเบลลี่เบลลี่แดงมังกร
ແມ່ນ ແລ່ນໄດ້ ເຈັດຮ້ອຍສາມສິບ ກິໂລແມັດ
นี่ โอ้แสดงว่าแบตเตอรี่ใหญ่นะเนี่ย
ຕໍ່ ການສາກ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ຄັ້ງ ໜຶ່ງຄັ້ງ
อันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าร้อย
ຕົວນີ້ເປັນໄຟຟ້າ ຮ້ອຍເປີເຊັນເລີຍ ໂດຍ ເຂົ້າເບິ່ງທາງໃນໄດ້ເລີຍ ເປັນ
อืม เอาไปเบิ่งเลย
อ่าไขเบิ่งเลยไขเบิ่งเลย
ສີແດງ ໂດຍ
เป็นไง
ป๊าด
พูดละ
ฟิลหรูหราคุณนายแฮง
อู้ตายละ คุณนายต้องไปนั่งบังหลังไส้
เออ สี่สิบกว่า นี่ค่ะ
เฮ้ย
เออ อุ้ยนอนได้แบบสบายๆเลย
เฮ้ย ใช่ ปรับเอนเบาะได้เลย คือนั่งเป็นแบบ วี ไอ พี เลย อันนี้เขาเรียกว่า
อืม
ทรงเป็นแบบ Big Limousine จะมีในอ่า
อ๋อ
Mercedes-Benz S-Class บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด หรือว่าอ่าตระกูลพวก
อืม
Audi หรือว่าตระกูลสูงๆ เท่านั้น แต่อันนี้โหมีแล้วนะ
อ๋อ
Lexus อ่าตัวที่เป็น แอล เอส จังซี่เนี่ย
โดย
ตัวนี้มีแล้ว สองล้านกว่าบาท ตีเป็นเงินลาวตีเป็นเงินไทยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราอยากจะได้ตรงซี่เจ็ดล้านกว่าบาท <laughs> ถ้าคอยต้องซื้อในไทย
โอ้
โอ้
สุดยอดเลย
ประตูแบบรถคูเป้นี่เขาเรียกว่า frameless door ก็คือประตูแบบไร้ขอบ
ค่ะ
นี่เราจะทำเป็นแบบ pretty ได้ไหม frameless door ประตูแบบไร้ขอบสามสองหนึ่งอ่ะประตูแบบไร้ขอบ แน่ เวลาปิดประตูปุ๊บ จะเบิ่งดีๆนะเบิ่งดีๆนี่มันเป็นประตูแบบคูเป้ปิดปุ๊บ
มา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  ปึ๊บ
เลื่อนขึ้นปั๊บ
ว้าว
เปิดปั๊บ เลื่อนลงปุ๊บ
เออ
ปิดปุ๊บ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเจ็บมือ
<laughs>
นั่นแหละ นี่อันนี้รถลีมูซีนในโชคดี
สุดยอดอีหลี
อี วี Center
อ่า
มาเดี๋ยวไปเบิ่งค่ายต่อไปกันดีกว่า เจ เอ ซี Motor โอ้โห อันนี้แบ่งรุ่นได้ชัดเจนมากเห็นไหม
อืม
มีตั้งแต่รถกระบะ รถตู้ รถเก๋ง
อันนี้คือรถอีหยังคืองามแท้อ้าย
ตัวนี้เป็นรถ อาร์ เอฟ แปด หรือว่า Lifin เนาะ
อ่าฮะ
จุดพิเศษของมันคืออย่างเนี้ย
ตัวนี้คือเป็นรถไฮบริดเนาะ เป็นรถตู้โดยแม่นแหละเป็นรถไฮบริด
เอาเป็นไฮบริด อุ้ยแต่ว่าไฮบริดนี่ดูภายในซะก่อนเนอะรถตู้เนี่ยบอกเลยว่ารูปโฉมภายนอกบ่ต้องสนใจเท่าไหร่สนใจที่ภายในเพราะว่าเฮาสิใช้ไว้โดยสารเนาะ
ค่ะ อ่า เดินทางอีหยังจั่งซี้เนาะ
นี่ ใช่ เดินทางเป็นครอบครัว ภายในนี่ต้องบอกว่ามันเป็นเบาะลีมูซีนจากโรงงาน อันนี้เขาเรียกว่าเบาะกัปตัน seat โดยส่วนมากจะอยู่แถว สอง ของรถ เพราะว่าเป็นจุดที่นุ่มนวลที่สุด
ค่ะ
ถ้านั่งบนช่วงล่างเลยมันจะสะเทือน แต่ถ้านั่งอยู่ตรงกลางเหมือนเราอยู่ในเปล
อืม
เบาะตำแหน่งเนี่ยโดยส่วนมากปกติแล้วที่ออกแบบมาเป็น วี ไอ พี โดยเฉพาะ เพราะว่ามันเป็นเบาะที่คนก็เรียกว่าคนสำคัญนั่ง
อืม แต่ละจุดแต่ละหม้องกว้างขวางอีหลี แล้วก็นั่งได้จักคนน้อนี่
เจ็ดคน
ตัวนี้เป็นเบาะนวดได้เอ่ยนวดหลังได้เด้
เป็นเบาะนวดด้วย
นวด นวดหลังได้อีก
อุ้ย
ได้แม่แล้ว
ว้า
นุ่มนะอ่าไม่ได้เปิด
นวดได้ ปรับได้
เบาะนวดได้
ได้แม่
ร้อนได้ เย็นได้ แล้วราคาเดะ คันนี้เท่าใด
โอ้ยราคาถูกๆเลยห้าสิบสองพันห้าร้อย
เราได้ขี่รถงาม รถหรู แล้วก็ราคาถูก
แม่น อันนี้ อันนี้ข้อดีเลยนะ รถถูกด้วย แล้วก็เอ่อออปชันเนี่ย บางยี่ห้อจัดเต็ม เดี๋ยวคอยพาไปดูความแตกต่าง ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บูธของ อาร์ เอช Auto อี วี Lao นี่จะเป็นเน้นแบบรถถามว่าหรูไหมหรูนะ นี่เริ่มต้นเลยก็
ค่ะ
Volkswagen ไอ ดีโฟร์
ว้าว
ถ้าเป็นเยอรมันต้องเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอาใหม่ <coughs> บี เอ็ม ดับเบิลยู
อา
แน่ อย่างนี้คอยชนะแล้วประเทศไทยมีคือกัน
มีคือกัน
มีมีคือกัน แต่ว่าประเทศไทยยังบ่มี ไอ เอ็กซ์ สาม ตอนนี้
อืม
มีแต่ เอ็กซ์ สาม ล้วนๆ เป็นดีเซลกับเบนซินบ่มี ไอ เอ็กซ์ บ้านข่อยสิมี ไอ โฟร์ มาละ ไอ เอ็กซ์ ธรรมดามาแล้วแต่ ไอ เอ็กซ์ สาม ที่เป็นรุ่นรุ่นเยาว์เนี่ยรุ่นน้อยเนี่ยบ่มี
ยังบ่ทันมี
ยังบ่มีบ่มี ถ้าเป็นอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Product Genius ก็จะต้องเข้าไปอ่าเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้านะครับภาพเสร็จคุณลูกค้าเชิญนั่งก่อนโลด
ขอบใจเจ้า
แหม
ว้า
ขึ้นโอ้แล้วเวลาขึ้นรถไปเสร็จแล้วแบบ
ว
บี เอ็ม ดับเบิลยู Product Genius ก็ต้องอ่ะเวลานั่งกับลูกค้าเนี่ยสิบ่มียืนค้ำหัวจังซี่สิต้องเฮ็ดจังซี่อ่ะคุณลูกค้าครับ เดี๋ยวสิมาตรงนี้สิเป็นปุ่มปรับเบาะเนอะเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะแบบปรับแปดตำแหน่ง มีสามารถขึ้นลงได้โยกได้ซ้ายขวาได้ ไปข้างหน้าก็ได้
อา
พอยังดุด พอยัง ไปยัง
พอแล้วมันจับหัวเขาแล้วมันจับ
พอยัง
มันจับหัวเขาแล้ว นี่พี่ไปฝึกอบรมมาแต่ไหนคะเนี่ย
อ๋อปอปอก็ต้องสอนเขาเนาะสอนรุ่นต่อต่อไปก็ส่งต่อ นี่เบาะปรับแปดอันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู สบายใจอยู่แล้วเรื่องของแบรนด์ยุโรป
เบาะไฟ ถือว่าความหรูนี่ก็ถือแบบว่ามาตรฐานอยู่แล้วอืม
เบาะไป แม่ต้องมีต้องเฮ็ดจังซี่ เพราะว่ามันสิไปสุภาพ แต่ที่ไม่สุภาพกว่าคือเซลล์ประเทศไทยเนี่ยโดยส่วนมากแล้วสิเป็นผู้หญิงเป็นผู้สาว
โดย อา ผู้สาว
แล้วเวลาไปซื้อ
โดย
นั่งท่านี่ ให้ทายขายได้ไหม ได้
ทำไมคะ?
ยอดจองพุ่งฉลวดเลยนั่งแค่นั่งท่านี้เอง
<chuckles>
<laughs> แค่นี้เอง โอ้ลองคิดภาพถ้านั่งท่านี้จะเป็นสักไซ <laughs>
ซื้อเลยค่ะแล้วเราสิมาเช็กราคากันเนาะว่าทางฝั่งลาวกับฝั่งไทยนี่
โดย
จะราคาโตนกันหลายบ่สบายดีอ้าย
ลอง สบายดี ตอนนี้ราคาที่ลาวอยู่จักกี่
สี่สิบเจ็ดพันห้า
คันนี้ สี่สิบเจ็ดพันห้าร้อย
บ่ฮอดบ่ฮอดสองล้านบาทไทยแน่นอน
แม่นบ่คะ
มาถึง
แล้วอยู่ไทยนี่จะประมาณเท่าไหร่คันนี้
อ๋อสตาร์ทเริ่มต้นสองล้านก็มี อันนี้ราคาเริ่มต้น เริ่มต้นเลยสองล้านกว่าบาท แล้วบอกเฮ้ยทำไมอยู่ลาวได้เปรียบเนาะ
อืม จริงเหรอคะ
ราคาถูกอะราคารถเจ้าถูกอะแล้วอย่างรถ
อ๋อ
Volkswagen ไอ ดี โฟร์ อันนี้คอยเห็นวิ่งอยู่ค่อนข้างหลายนะ
อ
โดย
ในลาว
า
ราคาตรงนี้มันประมาณจักกี่จักบาท
ตัวนี้สามสิบพันเป็น ไอ ดี โฟร์
สามสิบพันอ่ะ
Pro เป็นตัว
อืม
ยังไม่ถึงล้าน
Pro
ไอ ดี Pro ไอ
โดย
ดี โฟร์ Pro มันต่างกับรุ่นธรรมดาจังไหน
ตัวนี้จะมีกล้องสามร้อยหกสิบรอบคัน
อืมคนดูดูไว้นะ การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อ่ะดูนะ อ่า นี่เขาเรียกว่าส่งจับไป
โอ้แต่ละบ่ทัน <laughs>
<laughs> อ๋อ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็อื่นๆแหละ
อา
พวกสเปคแรงม้าอ่า ระยะทาง range พวกนี้
เลนส์ตัวนี้จะหลายกว่าตัวนี้จะอยู่หกร้อยสิบเจ็ด
หกร้อยสิบเจ็ด เอ่อ โดยปกติทั่วไปนะอยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าๆ
โดยสี่ร้อยสี่สิบสอง
อ๋อ ก็แก้เรื่องแบต แบตเตอรี่ยาวขึ้นใหญ่ขึ้น
โดยแม่น
อา
อันนี้เป็นมินิ เอส ยู วี อันนี้เหมือน เอ็ม พี วี แล้วล่ะ
อ่ะ อันนี้เขาจะเอิ้นอิหยังเนี่ย
มันจะ
ตัวนี้เป็น Volkswagen X ไอ ดี หก ของเขายังเอิ้น เอส ยู วี อยู่
มันจะเป็น เอสยู
อ๋อ
วี เนาะเพราะว่า
โดยเจ็ดเจ็ด
เอส ยู วี
มันไม่มีเบาะด้านหลังนะ
บ่อนนั่ง
อันนี้เขาจะเอิ้นเบาะอิหยังเนาะแบบนี้
อย่างนี้เลื่อนได้ นี่ไง เนาะ
ป๊าดโธ่
หูยข้างหลังมีเบาะจริงๆด้วย นี่ แต่ถ้าเบาะเบาะให้มาถ้าเบาะไซส์เบาะก็เอาอันนี้ออก ถ้าจะไซส์เบาะเอานี้ออกได้ แต่ถ้าสมมุติว่านั่งเต็มๆนั่งตรงๆนี่ก็นี่เลย
อื ม
ขึ้นมาปุ๊บนะกันได้พอดีก็เป็นทั้งเจ็ดที่นั่งแล้วก็เป็นห้าที่นั่งได้ จริงๆเราเรียก
อืม
เอส ยู วี ได้ไหมจริงๆคอยที่เรียกว่า เอ็ม พี วี ก็ได้ Multi Purpose Vehicle คือรถที่ใช้ได้อเนกประสงค์หลากหลาย ไปเบิ่งด้านหลังต่ออีกไหมนี่
คันไหน
เป็นรถกระบะ
โอ๊ย
ตอนแรกคอยก็นึกว่ามันแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้คือเรดาร์อ๋อเปล่า
ส เรดาร์
มันชื่อราด้า
ราด้า
ราด้าไหนลอง
ราด้า
ราด้าแบบที่ที่เราสอนไปที่ราด้า
ราด้า <chuckles>
นั่นน่ะเบิ่งกล้องเบิ่งหน้าเบิ่งแน่
ราด้า โอ๊ยอ้ายพาน้องเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ คันนี้ที่ไทยมีหรือยังคะ
เอ้า บ่มีแน่นอนบ่มีแน่นอน เพราะที่ไทยจะมีแต่พวกเอ่อโตโยต้าพวกเอ่อรีโวเนาะพวกไฮลักซ์พวกนิสสันนาวาร่าไทรตันจังสี่
อ๋อ
แล้วก็ฟอร์ดก็เรนเจอร์
อา
แต่บ่มีจังสี่ทุกเบิ่งสินี่รถสายลุยเลย
เออ
แล้วก็เป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตด้วย
อาเบาะทรงสปอร์ต
และที่สำคัญคือไฟฟ้าล้วนอ่ะ
อืม
ไฟฟ้าล้วนๆแต่ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยว้าว
ครับ โอ้ มีแอร์หลังนำ
ที่นั่งหลังก็กว้างขวาง
จ้ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะกระบะสมัยนี้มันไม่ไม่เป็นกระบะแล้ว ผู้หญิงเนี่ยเปิดง่ายอ่ะจะมาลองเล่นดูจะกดตรงนี้ปั๊บ
ตัด
เอามือออกมาโหลด
ว้า
นี่
ว
นะแหย่คนให้ตกใจได้
เออ
นี่เอาไปเล่นกับเพื่อนได้เลยนะ ให้เพื่อนเจ้าคอยคอยท่าเจ้าจังสี่แล้วบอกเพื่อน
<laughs>
ถ้ามันยังทำงานได้ดีอยู่ เพื่อนเจ้าจะบ่เจ็บหัว
อา ถ้ามันทำงานบ่ดีเดะ
แต่ก็ ก็ลองเบิ่งเอาเนี่ยโป้ง <laughs> เรียบร้อย
เจ็บเติบหนึ่ง มื้อนี้ก็ได้ไปเลาะเบิ่งรถหลายคันเติบ แล้วก็อยากถามบูธนี่แหน่ว่าเพิ่นมีโปรโมชันหยังในช่วงนี้
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแถมอะแดปเตอร์ แถม iPhone แล้วก็ทองคำก็มี
อ๋อฮะ อ๋อฮะ ทองคำด้วย
โดย
โอ้ ขายรถเอากำไรปะเนี่ย
เออ
ฮะ
เพราะว่าจัดโปรโมชั่นเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกที่เราเข้าร่วมงานมอเตอร์โชว์
อ๋อ
โดย
แล้วเงื่อนไขต้องมีแนวใด
ເງື່ອນໄຂກໍມີແຕ່ລູກຄ້າອອກລົດມື້ນີ້ ທີ່ງານມື້ນີ້ຈົນຮອດວັນທີ ສິບຫົກ
อือฮึ อือฮึ
ແລ້ວກໍໄດ້ຮັບຂອງແຖມຕາມທີ່ລູກຄ້າເລືອກໄດ້ເລີຍ
อ๋อ
ทั้งสามอย่างหวะ หรือว่าอันใดอันหนึ่ง
ອັນໃດອັນໜຶ່ງທີ່ໃຫ້ໃຫ້ ລູກຄ້າເລືອກ
อย่างนี้นะถ้าคอยอยากได้ iPhone นี่คือต้องซื้อรถก่อนไหมเหรอ
ໂດຍ ຫຼືວ່າຫຼື ວ່າເຮົາ
โอเคงั้นเจ้าซื้อ เจ้าซื้อรถ เจ้ารับผิดชอบไปเลย คอยคอยโอเคคอยโอเคคอยโอเค
อ้าย อ้าย
เพราะ
อ้ายสิเอา iPhone
<laughs> ใช่ งั้นคอยจะเอา iPhone
<laughs>
คอยเอาคอยมักน้อยเนอะเจ้ามักมาก
อืม โอ้ย โอเคซั้นนะ
แต่ถ้าเรื่องมากๆอีกเรื่องนึงอะคอยเอามากๆสุดๆเลย
โอ๊ย
ໂປຣໂມຊັນທີ່ເຫຼືອເຮົາຍັງມີຕິດພົມໃຫ້ ຕິດຟິມລາມິນາ ແລ້ວກໍຂຶ້ນທະບຽນໃຫ້ຟຣີ ຮັບປະກັນໃຫ້ ຫ້າ ປີ ແບັດເຕີຣີ ມໍເຕີ
โอ้ คุ้มแล้ว
ລະບົບໄຟ ແລ້ວກໍຕູ້ສາກ
โอ้โหว่าวมาขนาดนี้ไปขายที่ไทยป่ะ นั่นนะถ้าโปรโมชั่นขนาดนี้นะไปที่ไทยนี่แบบเอ่ออันนั้นต้องเพิ่มนะคะ อันนี้ต้องเพิ่มนะคะ อันนี้ไม่ต้องให้เบิร์ดเลย
ໂດຍ ແມ່ນໃຫ້ໝົດເລີຍ
จบ งั้นเดี๋ยวทุกท่านครับ จากที่อยู่ประเทศไทยนะ มาซื้อรถฝั่งนี้กัน
ลดแลกแจกแถมสุดๆเลยงานนี้นะพี่น้องเอ้ย
แต่พี่เอา iPhone นะ
ได้ค่ะพี่เอาตังค์มานะ
พี่มักน้อย
เดี๋ยวหนูจะไปผ่อนให้
ไม่ดิ พี่เอา iPhone พี่ก็จ่ายแค่ค่า iPhone
เอ้า
เราก็จ่ายค่ารถไปอุ้ยคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ทำไม
ไปไปดีกว่าเว้ยไปดีกว่า
โอ้ยพี่ทำไมยำอย่างงี้อ่ะขอบคุณ
ไม่อยู่แล้วอ่ะให้ซอโต้ไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อู้ว่าบ่ฮู้เรื่องอะเจ้า
พี่ต้องได้เคลียร์กันใหม่นี่อาจจะ
ว่าว่าบ่ฮู้เรื่องอะไรเจ้าเนี่ย มันอะไรกันบ้าง
โปรสีกังนางก้อย <laughs> คันสิว่าไปแล้วเนาะรถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามาแฮงอีหลีเนาะเพราะว่านอกจากจะประหยัดเงินแล้วเนาะยังช่วยลดโลกร้อนแล้วก็ลดมลพิษทางอากาศพร้อม อยู่ทางฝั่งลาวนี่ก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เรานั้นได้เลือกกันหลากหลายเนาะพร้อมที่จะให้ทุกคนนั้นได้มาสัมผัสกันเนาะและที่พิเศษไปกว่าหั้นก็คือราคาหั้นถูกย่อมเยาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือแบบส่วนหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปอีกบูธหนึ่งต่อไป ซึ่งจะอยู่ทางด้านหน้าของพาร์คซันกันเลยเนาะคายี่ลาวแล้วก็มารินดาลาวเนาะอันนี้ก็ถือว่ามีแต่รถงามๆหรูๆทั้งนั้นให้เรานั้นได้เลือกเลยเนาะสบายดี ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์ของ Ford
ฟอร์ด โดยบริษัทลาวฟอร์ดซิตี้
มื้อนี้งานนี่นี่เรามีโปรโมชันหยังแหน่ที่แบบจะมาดึงดูดใจลูกค้า
ຖ້າວ່າລູກຄ້າທ່ານໃດທີ່ວ່າຈອງລົດໃນຊ່ວງນີ້ ຫຼືວ່າມື້ນີ້ຈົນຮອດວັນທີ ສິບເຈັດ ເນາະ
อืม
ແມ່ນເຮົາຈະມີແຖມພິເສດກໍຄືມີບັດນ້ຳມັນໃຫ້ ສິບ ລ້ານກີບເນາະ
ว้าว
ອ່າ ແລ້ວ ກໍຊິມີແຖມເປັນອ່າຄຳໃຫ້ອີກເນາະ
โอ
ເປັນບາ ງລຸ້ນເດີ້ ຄຳເນາະ ໂດຍ ແລ້ວກໍຊິມີແຖມແພັກເກຈຕົວສ້ອມແປງບຳລຸງຮັກສາໃຫ້ ສາມ ປີ ເຈັດໝື່ນກິໂລນັ້ນເອງເນາະ ອັນນີ້ຕົກມູນຄ່າຢູ່ ໜຶ່ງພັນ ໂດລາທີ່ເຮົາແຖມໃຫ້ລູກຄ້າ
้ อือฮึ ว้าว บ่ธรรมดาเพิ่นแถมหลายอีหลี ราคาเริ่มต้นนี่จะอยู่ที่ประมาณเท่าใด
ໂດຍອ່າລາຄາເລີ່ມຕົ້ນຂອງເຮົານ່ະຈະເປັນລຸ້ນນີ້ເລີຍເນາະ ອ່າລຸ້ນນີ້ສີແດງນີ້ເນາະ ສາມສິບເກົ້າພັນແປດຮ້ອຍ ໂດລາເຈົ້າຄັນນີ້ ອ່າ ເປັນຈິບຂອງລຸ້ນ Territory Titanium X ເນາະ ຖືວ່າເປັນລຸ້ນທັອບແຕ່ວ່າເປັນລຸ້ນນ້ອຍຫ້າບ່ອນນັ່ງເນາະ ໂດຍ
อืม ถือว่าราคาย่อมเยาเลย แล้วรุ่นต่อมาเด
ເຮົາເອີ້ນວ່າ Everest ອ່າ Sport ນັ້ນເອງເນາະ
อือฮึ
ລຸ້ນນີ້ຫັ້ນລາຄາຢູ່ທີ່ ຫົກສິບຫ້າພັນສີ່ຮ້ອຍ ໂດລາ ລຸ້ນນີ້ແມ່ນລຸ້ນອ່າ Stormtrak ເນາະ Stormtrak ເປັນ Ranger ລຸ້ນໃໝ່ລ່າສຸດຂອງເຮົາເນາະ
อ๋อ
ລຸ້ນນີ້ລາຄາຢູ່ທີ່ ຫົກ สิบสองพันสามร้อย โดลาร์
จุดพิเศษของคันนี้เป็นแนวใดอ้าย
ລຸ້ນນີ້ຈະມີເຊັນເຊີອ້ອມຄັນ ແລ້ວກໍມາພ້ອມກ້ອງ ສາມຮ້ອຍຫົກສິບ ໃຫ້ເຮົາເນາະ ແລ້ວກໍທີ່ໂດດເດັ່ນພິເສດຂອງລຸ້ນນີ້ກໍຄືທາງດ້ານຫຼັງຂອງເຮົາເນາະ roll bar ເຮົາສາມາດເຄື່ອນໄດ້ເນາະ ເວລາເຮົາຕ້ອງການແກ່ເຄື່ອງ ຫຼືວ່າແບບແກ່ເປັນປະເພດໄມ້ຫຼືວ່າທໍ່ຫຍັງຊີ້ ເຮົາສາມາດເລື່ອນໄດ້ເລີຍ ປົກກະຕິຄັນລຸ້ນ Wildtrak ຫຼືວ່າລຸ້ນທົ່ວໄປມັນຈະບໍ່ສາມາດເຄື່ອນເໜັງໄດ້ເນາະ ບໍ່ສາມາດເຄື່ອນໄດ້ ແຕ່ອັນນີ້ມັນຊ່ວຍເພື່ອເວລາເຮົາໄປແກ່ເຄື່ອງ ເຮົາບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ມາແບບວ່າເອີໃສ່ກະບະຫຍັງກໍໄດ້ ສາມາດແກ່ໄວ້ເທິງເລີຍນະ
ถ้าเราอยากจะรู้ว่าตัว Ranger ธรรมดากับตัวแรงเนี่ยต่างกันยังไง
ดูจังไดคะอ้าย
ถ้าอยากรู้ว่าไหนดุดันไม่เกรงใจใครให้ดูที่ท่อด้านหลัง
อือฮึ
ไปไปเบิงดากรถกันหน่อยดีกว่า
ไปไปเบิ่งดากรถ
นี่ ย่างดีๆเด้อย่างดีๆ เดี๋ยวหินมันแตก
อัน
งงสิ
ค่ะ
หินมันแตก หินมันหนัก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยกหินให้แป๊บนึงนะ
โอ้
ฝากถือเลยเออ
โอ้หนักมากเลยทำไมพี่ทำอย่างกับหนูอย่างนี้ โอ้ยตายแล้ว
อย่างนี้สิเป็น Ranger Raptor ก็จะเป็นท่อคู่เลย ตัวนี้สิเป็นเครื่อง วี หก สามพัน เทอร์โบคู่
วี หก สามพันคู
แมนเป็นเทอร์โบคู่เลยคือแรงมากๆ ประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยแรงม้าน่ะ
ว้าว
แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นรถที่ต้องบอกว่ามันเหมาะกับสายซิ่งบ้างบางครั้ง แต่ว่าลุยได้นะ เพราะว่าด้วยความที่แรงพละกำลังเนาะแรงม้าเยอะ
อ่ะแห้งมา
แรงม้ามันเยอะแรงม้ามันเยอะแปลว่ามันจะลุยไปได้ง่ายเร่งเครื่องได้ง่าย แต่ว่าบอกได้ว่ากันที่ความเร็วสูงสุดเด้อความเร็วสูงสุดน่ะน้อยเพราะว่าแค่สักร้อยเจ็ดสิบเอง
ร้อยเจ็ดสิบนี่ก็ถือว่าไวเติบแล้วนะพี่
ไวๆแต่ว่าด้วยยางที่มันเป็นยางลุยจังซี่เนี่ยมันขับเร็วบ่ได้มันมันแล่นเร็วบ่ได้ถ้าแล่นแล่นืฟ้าวมากไปมันยางจะแตกอ่าเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็จะเป็นเหมาะกับสายลุย
ค่ะ อ ม อืม
เสียงเครื่องเพราะมากเลยนะ
ค่ะ
เสียงมันจะดัง
อุ้ย คือสินุ่มคักเนาะ เหยียบม่วนขนาดเลย
แม่นเวลาเจ้าเหยียบรุดเลย เสียงมันเพราะมาก
ว้าวโอ้ยอยากเอาไปซิ่งด้วยเนาะ คันนี้ก็งามพี่ค่ะ
คันนี้เป็นบรองโกแหมพี่ขาเจ้าว่าวยังไงคอยจะซื้อให้เจ้า
พี่ขาซื้อให้หนู
เอาไตคอยไปเลยไปไม่ใช่เอาใจคอยไปนะเอาไตคอยไปเนี่ย
พี่ขาขอไตหน่อยค่ะ
เอาไปทำอะไรจ๊ะ
เอาไปซื้อรถ
โอ้ยเจ้ามากๆแท้แล้ว
<laughs>
นี่คันนี้ก็เป็นรถลุย อันนี้แบรนด์น่าจะเป็นของทางแบรนด์เอ่ออินเดียนะ
จริงเหรอคะเนี่ย
เนี่ย ตัวเนี้ย
โอ
อู้แต่ว่า
้
ดูมัน tough มากเลยอะแบบ อือหือ นี่ช่วงล่าง subframe เป็น coil spring ด้วย อันนี้สบายแน่นอนโช้ค Bilstein สปริงแบบ coilover โอ้เฮ้ย เป็นกระบะไม่ธรรมดานะคันเนี้ย
ยังไงคะ
ช่วงล่าง อันนี้ไม่น่าใช่กระบะสายลุยละ อันนี้น่าจะเป็นกระบะสายหรู เบิ่งตัวช่วงล่างเนี่ยบอกเอ้ย ถ้ากระบะสายลุยปกติสิเป็นแหนบ
ค่ะ
อันนี้เป็น coil spring ยังไงหรูหราแน่นอน
อืม
แล้วก็นุ่มนวลแน่นอน แต่ดูจากยางแล้วเนี่ย <laughs> เหมาะสำหรับบ้านเจ้าแน่ๆ
ลุยๆเนาะเดินทางไกลๆ
ลุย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 
บุกป่าฝ่าดงไปโลด
นี่เอาให้อุ้ยเป็นกล้องนี่นะ
ใส
นี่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 เฮ้เฮ้
อ๋อ <laughs>
เฮ้ เนี่ยถ้าเล่นเล่นจังซี่แล้วก็บ่มีคนศรัทธาเนี่ย
ຄັນນີ້ຫັ້ນແມ່ນເທົ່າໃດນະ
ຄັນນີ້ລາຄາຢູ່ ເກົ້າສິບສີ່ພັນແປດຮ້ອຍ ເປັນຈັກ ສາມພັນ ວີ ຫົກ ເນາະ ເປັນລຸ້ນທັອບສຸດຂອງຕະກຸນກະບະຂອງເຮົາເນາະ ອ່າ ລຸ້ນນີ້ຊ່ວງລ່າງມັນຊິພິເສດກວ່າກະບະທົ່ວໆໄປ ຄືຊ່ວງລ່າງມັນຈະບໍ່ໄດ້ໃຊ້ແໜບເນາະ ຈະໃຊ້ໂຊກອັບແລ້ວກໍສະປຣິງ ໂຊກອັບເປັນຍີ່ຫໍ້ Fox ລຸ້ນທີ່ດີທີ່ສຸດເນາະ
ຄັນທໍ່ດ່ຽວເດ
ອ່າ ທໍ່ດ່ຽວກະຊ່ວງລ່າງຄືກັນເນາະ ແຕ່ລາຄາຢູ່ທີ່ ແປດສິບເຈັດພັນແປດຮ້ອຍ ໂດລາ ຕົວນັ້ນຈະເປັນຈັກກະຊວນ ຈັກ ສອງພັນ ເນາະ ສີ່ສູບ ອ່າຮະ ລຸ້ນນີ້ຈະກິນນ້ຳມັນແອັດຊັງເຈົ້າ ອືຮຶ ຄວາມແຮງຈະຍົກໃຫ້ຄັນນີ້
ຜ່ອນສູງສຸດຈັກປີນີ້ອ້າຍຄັນນີ້
ກະສູງສຸດແມ່ນ ເຈັດ ປີເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້
ແລ້ວຄັນນີ້ເດອ້າຍເທົ່າໃດໂຕນີ້
ຄັນນີ້ລາຄາຢູ່ ແສນສາມສິບສອງພັນ ໂດລາເນາະ ເປັນສາຍ ພັນຂອງອາເມລິກາເລີຍເນາະ ອ່າ ລຸ້ນນີ້ເປັນ Bronco ລຸ້ນໃໝ່ລ່າສຸດຂອງ Ford ເຮົາ ທີ່ທີ່ຜ່ານມາຊິບໍ່ເຄີຍມີຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ ລຸ້ນນີ້ ຫາກໍມາປີ ສອງພັນຊາວສີ່ ເນາະ ອັນນີ້ປີ ສອງພັນຊາວຫ້າ ເລີຍເດ້ເນາະ ມາທ້າຍປີ ສອງພັນຊາວສີ່
ວ້າວ ທ້າຍປີກໍຖືວ່າຕອນນີ້ກໍຕົ້ນຕົ້ນເດືອນຢູ່ ຕົ້ນຕົ້ນປີຢູ່ ຂອບໃຈເດີ້ອ້າຍເດີ້
ແມ່ນ ຖືວ່າ ຂອບໃຈ
ຂອບໃຈນະ ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຢູ່ທີ່ບູດຂອງຄາຢີເນາະ ຊຶ່ງບູດນີ້ນີ້ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຍິນຊື່ເລີຍ ມາດົນຫຼືຍັງແບຣນ
ອ່າ ຫາກໍເປີດໃໝ່ເຈົ້າ ໄດ້ປະມານ ສີ່ ເດືອນ ໂດຍ ເປັນແບຣນນ້ອງໃໝ່ເລີຍ
ແລ້ວລົດຂອງເຮົານີ້ຈຸດພິເສດມັນຄືຫຍັງ
ຕົວນີ້ຈະເປັນ ອ່າ ລະບົບໄຟຟ້າເນາະ ຮ້ອຍເປີເຊັນເຈົ້າ ແລ້ວກໍມັນມີລຸ້ນ ອ່າ ສະປອດເນາະ ສາມາດປັບໂໝດໄດ້ ແລ້ວກໍມັນເປັນໂໝດປະຢັດໄຟ ໂດຍ ແລ້ວກໍຮັບປະກັນ ແປດ ປີເຈົ້າ
ລາຄາເດ ລາຄາເລີ່ມຕົ້ນຂອງບູດເຮົານີ້ຢູ່ທີ່ເທົ່າໃດ
ສະເພາະໄຟຟ້າລຸ້ນນ້ອຍເນາະ ແມ່ນ ສິບຫົກພັນ ເຈົ້າ
ຄັນໃດສິບຫົກພັນ
ຕົວນີ້ຫັ້ນຈະມີຢູ່ໂຊບູດທາງດ້ານຫຼັງເລີຍ
ຢູ່ດ້ານຫຼັງ
ໂດຍ
ຄັນນີ້ເປັນເທົ່າໃດຄັນນີ້
ຕົວນີ້ຫັ້ນ ສາມສິບສອງສາມຮ້ອຍ ເຈົ້າ
ຂໍຊາບໂປຣໂມຊັນຂອງບູດຂອງເຮົາແດ່
ຖ້າວ່າລູກຄ້າທ່ານໃດເນາະ ກາຍໄປກາຍມາໄຄຢີຂອງເຮົາ ອ່າ ພຽງແຕ່ທົດລອງຂັບຈະໄດ້ ອ່າ ລາງວັນລຸ້ນໂຊກເນາະ ຄູປອງລຸ້ນໂຊກຄືມີເຄື່ອງໃຊ້ໄຟຟ້າແລ້ວກໍທອງຄຳເລີຍເນາະເຈົ້າ ເຊີນຊວນເດີ້
ລອງສຳຜັດເບິ່ງເນາະ ແບບໂອ້ໂຫ ໂປດີໆແບບນີ້ພາດບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນຈັດໃຫ້ຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນປີເລີຍ ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ້
ຂອບໃຈ
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທາງດ້ານຫຼັງຂອງພາກຊັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ວງຕອນກາງຄ່ຳກາງຄືນຕອນແລງໆແບບນີ້ ເພິ່ນກໍຈະມີການສະແດງດົນຕີໂຟກຊອງເນາະ ຮ້ອງສົດ ແລ້ວກໍກິນອາຫານແຊບໆໄປ ແລ້ວກໍຊົມລົດແຕ່ລະລຸ້ນແຕ່ລະຍີ່ຫໍ້ໄປເນາະ ຄືຢູ່ນີ້ນະຕອບໂຈດເລີຍ ເພາະວ່າມີທັງລົດນ້ຳມັນ ລົດໄຟຟ້າຫຼາກຫຼາຍລຸ້ນຫຼາກຫຼາຍຍີ່ຫໍ້ ໃຫ້ເຮົານັ້ນໄດ້ມາສຳຜັດແລ້ວກໍທົດລອງຂັບເນາະ ແລ້ວກໍໃຜທີ່ມັກສາຍແຄມปิ้งເນາະ ກໍຄືແບບຄັນນີ້ເລີຍ ມີເຕັນທີ່ຕິດຕັ້ງຢູ່ເທິງຫຼັງຄາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຄັນນີ້ກໍຄືສຸດຍອດສຳລັບໃຜທີ່ແບບສາຍແຄມปิ้งເນາະ ສາຍເລາະ ສາຍປະຈົນໄພ ສາມາດນອນໄດ້ທຸກທີ່ເນາະ ຍົກເວັ້ນໄຟແດງແລະຫົນທາງ <laughs> ລຸ້ນນີ້ເຂົາຈະເອີ້ນຫຍັງນະ
จะเป็น บี เอ็ม ไอ เอ็กซ์ สาม
ລາຄາເທົ່າໃດຕົວນີ້
ห้าสิบ
ເປັນລົດໄຟຟ້າບໍ່ລົດນ້ຳມັນ
ເປັນລົດໄຟຟ້າ ຮ້ອຍເປີເຊັນ.
ໂປຣໂມຊັນຄືອີ່ຫຍັງນະ?
ອ່າ ສຳລັບໂປຣໂມຊັນທີ່ວ່າລູກຄ້າຈັບຈອງພາຍໃນງານນີ້ ເຮົາຈະມີສ່ວນຫຼຸດອ່າມູນຄ່າຮ້ອຍລ້ານເນາະ ແລ້ວກໍຊິມີແຖມໂທລະສັບ iPhone ແລ້ວກໍຊິເປັນທອງຄຳ.
ຖືວ່າໂປຣໂມຊັນດີໆເລີຍ ແລ້ວການຜ່ອນເດສູງສຸດຈັກປີ?
ສຳລັບການຜ່ອນນີ້ເຮົາຈະວາງດາວຢູ່ຊາວເປີເຊັນເນາະ ສູງສຸດ ຫົກ ປີ ເຈັດສິບ ເດືອນເຈົ້າ.
ໂອ້ ຖືວ່າເປັນໂປຣໂມຊັນດີໆເນາະຂອງຮ້ານໂຊກດີ ອີ ວີ ດຽວຂອບໃຈເດີ້ ໜ້າຮັກເນາະ ຄັນນີ້ລາຄາເທົ່າໃດນະ?
ສິບຫ້າພັນຫ້າຮ້ອຍໂດລາ.
ມີໂປຣໂມຊັນຫຍັງແດ່ຈາກບູດເຮົາ?
ຈະໄດ້ຮັບສ່ວນຫຼຸດພັນໂດລາ ກໍຄືໂຕສິບຫ້າພັນຫ້າຮ້ອຍແມ່ນໄດ້ຮັບສ່ວນຫຼຸດແລ້ວ ແມ່ນພັນໂດລາ.
ນອກຈາກນັ້ນມີຫຍັງອີກບໍ່?
ພວກເຮົາຈະຮັບປະກັນແບັດເຕີຣີແປດປີ maintenance ທຸກຢ່າງກໍສາມາດເຂົ້າໄປບຳລຸງຮັກສາຢູ່ໃນໂຊຣູມໄດ້ເລີຍ.
ອໍ ດຽວຂອບໃຈເດີ້
นี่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 น้องนู่นนู่นเห็นยูทูบเบอร์ป่ะยูทูบเบอร์ น้องพุทธสอน เขาเห็นเราตลอด เฮ้ย จริงป่ะรู้จักเขาป่ะ น่าฮักป่ะ
ອ່າ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ອ້າຍເພິ່ນກຳລັງຂຶ້ນເວທີເນາະ ຕາມນັ້ນເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ໃຜທີ່ແບບຢາກໄດ້ສູ່ໂປຣໂມຊັນຫຼືວ່າສ່ວນລົດດີໆແບບນີ້ ມາໄດ້ເລີຍງານ Motor Fair ເນາະ ເພິ່ນຈັດຕັ້ງແຕ່ມື້ນີ້ຈົນເຖິງວັນທີ ສິບຫົກ ຫຼືວ່າຍືດໄປເຖິງວັນທີ ສິບເຈັດ ກັນເລີຍເດີ້ ກໍຂໍຝາກໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ກໍຈະໄດ້ຂໍໂຕໄປກ່ອນແລ້ວເດີ້ ກໍຂອບຄຸນພີ່ເຈເຈຫຼາຍໆເນາະທີ່ມາພາທົວມື້ນີ້ ກັບພັນໃນຄອມຊ້ຳ ເພິ່ນຄາຈັບໄມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນໃຈດີໃຈດີເນາະ ພາເລາະພາທົວ ແລະກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວໄປກ່ອນ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ ສະບາຍດີ.
โอ้อันนี้เป็น snack นะ ใครพาเด็กหน่อยมาด้วย.